โกง
Modify ink. Professional printing and service.
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ครับผมธเนศแอนด์แป๊ะ Modify Ink นะครับ
ครับผม
อันนี้อะไรครับคุณแป๊ะ
อันนี้จะเป็นหนังตัว PU นะครับผม
ครับ
ซึ่งตัวงานตัวนี้ที่เราจะพิมพ์ก็คือเป็นงาน
12 ปี
DFT
Modify Ink
12 ปีด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นงาน
โลโก้
DFT
ครับ
รีดบนหนัง PU นะครับผม
ครับ ก็
อันนี้
เราทำรีดบนหนังเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปออกบูธที่เมืองทองธานี
ใช่ครับ
ครับวันที่ 28 ถึงวันที่ 31
ครับผมมีนานี้นะครับ
ครับก็ เดือนนี้เดือนมีนาคมครับแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่มา present DFT
ใช่ครับ
เป็น
ตัว UV Jet นะครับ mini Jet นะครับผม
ครับเราจะใช้ตัว UV DX11 หนึ่งหัวพิมพ์
ครับ ครับผม
แล้วก็พิมพ์หนังตัวนี้เหมือนกัน
หนัง PU ตัวนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองมาดู
โอเคมาดูกันครับ ครับ
อันนี้เราก็ได้ลองทดสอบเบื้องต้นไปแล้วนะครับผมในการพิมพ์ ตัว งานลงบนตัวหนัง PU ดูนะครับ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ลองดูแล้วเนี่ยคือสามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะนำไปต่อยอดในการที่จะไปทำเป็นตัวเบาะเป็นอะไรพวกนี้ในงานโชว์ได้
ครับเขาเรียกว่าเป็นจริงๆเป็นหนังใช้เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ใช่ครับ
เป็นหนังหุ้มเบาะเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับหุ้มเบาะรถพวงมาลัยรถ
ครับ
ที่อยู่รอบๆตัวเรา
กระ เป๋าอะไรพวกนี้ได้ด้วยใช่ครับ
กระเป๋ารอบๆตัวเราครับ
ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตเลยนะครับการปริ้นไป
ครับ ตัวหนังตัวนี้นะครับผมซื้อออนไลน์มาหน้า90เซน ก็พอดีรีบซื้อไม่รู้ว่าที่ไหนเขารับตัดหรือเปล่าแต่ว่าเครื่องตัวนี้รับได้แค่30เซน
ครับ
แล้วก็พิมพ์ระบบ roll to roll นะครับฉะนั้นก็เลยต้องเอาสติกเกอร์มาดึงให้มันตึงนิดนึง แต่ถ้าเกิดเรา จะใช้งานหนังเป็นหลักเนี่ยผมเชื่อว่าในประเทศไทยสามารถตัดให้เป็นท่อนเหลือ30เซนได้นะครับ
อ่าฮะครับผม ก็เดี๋ยวอันนี้เราจะปริ้นงานนะครับผม ที่เป็นงานเส้นนะครับงานเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปริ้นให้ดู
ครับ
เริ่มปึ๊บ เพื่อให้ลูกค้าดูงานเส้นด้วยนะครับว่าเป็นเส้นเล็กนะครับที่เราพิมพ์แล้วก็
ครับ
สามารถที่จะพิมพ์ได้คมชัด
ตัวหนังนี้เราต้องขึงตึงนะเพราะว่ามีความหนานะครับ
ครับผม ใช่
เราต้องใช้ตัวโลในการ
ดึง
ปรับตึง
ครับผม
แต่ตัวฟีดไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวฟีดนั้นกดแรงอยู่
ครับเป็นของเครื่องเจ็ตอยู่แล้วตัวนี้ครับผม
เป็นของเจ็ต
ตัวนี้สังเกตดูที่ตัวผิวหนัง PU เนี่ยจะเป็นร่องนะครับจะเป็นผิวขรุขระนะครับจะไม่ได้เรียบ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าสีก็จะลงไปลงเต็มนะครับลงเต็มอยู่
อันนี้ขาว2ช่องเนาะ
ใช่ครับผม
เป็นหนังเทียมนะครับหรือว่าหนังสังเคราะห์
ครับผม
อีกด้านหนึ่งจะเป็นผ้า เราเองก็พยายามหาวัสดุที่หลากหลายนะครับ เวลาเราจะนำเครื่องไปใช้เนาะเครื่องสร้างอาชีพ
ครับผมใช่
ไม่ใช่ปริ้นแต่สติกเกอร์หรือว่ากระดาษอย่างเดียวนะครับก็
ครับ
ด้วยความที่มันเป็น mini jet
ครับผม
รับวัสดุได้หนาเพราะฉะนั้นพวก indoor outdoor ที่เป็นงานหนาๆเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็
สามารถพิมพ์ได้
สามารถพิมพ์ได้
ครับ
อาจจะหน้าแค่30แต่ว่าเรา
ครับ
กลุ่มลูกค้าที่ใช้หน้าแค่30แล้วไปผลิตงานผมว่าก็ไม่น้อย
ใช่ครับผม ซึ่งตัวนี้มันจะตอบโจทย์สำหรับ ลูกค้าที่ไม่ต้องใช้หน้ากว้างนะครับพิมพ์งานพวก
ครับ
โลโก้หรือว่าต่างๆพวกนี้ก็จะสามารถใช้ได้
ครับ บรรจุภัณฑ์ที่ต้องใช้ UV ผมเคยคุยกับลูกค้าบางท่าน
ครับ
อย่างเช่นลูกค้าเราที่ลพบุรี
ครับ
เขาต้องใช้ UV เพราะว่าเขาไปติดขวดน้ำหอม
ครับผม
เพราะว่าถ้า Eco Solvent เกิดไปโดนน้ำหอมตอนใช้น้ำมันก็จะละลาย
ครับ ใช่ที่มีแอลกอฮอล์ใช่มันก็จะละลายออกนะครับเลอะได้แต่ก็เป็นตัว
แอลกอฮอล์ละลาย ครับ
UV นี่ก็จะทนต่อให้โดนยังไงก็ทนได้
ทนกว่าใช่ ทนสารเคมีได้ดีกว่า
ครับ
ลูกค้าเก่าเราบางท่านนะครับก็ ขอบพระคุณที่มาออเดอร์ไป <laughs> เราเข้าไปส่งมาที่
ครับผมใช่ครับ
คุณสุธีเนาะ
ใช่ครับ
เป็นแฟนคลับ Modify Ink แล้วก็ใช้ L1800 มาหลายตัว
ก็ในเพจตอนนี้ก็จะเห็นอยู่นะครับว่า
ครับ
เราลงไว้อยู่ว่ามี ได้ทำการส่งเครื่องแล้วนะครับเราก็จะพยายามอัปเดตให้ลูกค้าดูว่า เครื่องเป็นแบบไหนลักษณะไหน
ครับ
ลูกค้าเข้ามาดูปุ๊บก็ตัดสินใจได้เลยนะครับตัดสินใจได้เลย
ครับก็ ตอนคุณสุธีเข้ามาเนี่ยเขาก็มาดูความละเอียด
ครับผม
เพราะว่าเขาใช้ L1800 มาแล้ว2ตัว
ใช่
เขารู้ว่าหัวพิมพ์ L1800 ละเอียดแค่ไหน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นงานที่ของลูกค้าคุณสุธีเนี่ยก็คือต้องละเอียดเท่า
ใช่ครับเขาใช้ตัวโลโก้ที่เป็น ของผลิตภัณฑ์นะครับติดขวดน้ำหรือว่าอะไรพวกนี้ซึ่งตัวอักษรจะเล็ก
เล็ก
นะครับแล้วเขาก็ถามกับแปลมาว่า ไม่มั่นใจว่าตัวหัวที่ความละเอียดของตัว DX11 เนี่ย จะสู้กับตัว L1800 ได้ไหม
L1800 ใช่
ส่วนลูกค้ามาลองดูแล้วก็คือเหมือนที่ตากล้องเราถ่ายดูก็คือเส้นเล็กๆพวกนี้ งานตัวนี้สามารถเก็บได้แล้วที่ไปส่งคุณสุธีเมื่อวานนะก็
ใช่
ลูกค้าค่อนข้างจะพอใจมากเพราะว่าหนึ่งตัว
อืม
งานเล็กๆเนี่ยเขายังไม่คิดว่ามันจะพิมพ์ได้แต่ว่าตัว
ใช่
UV Inkjet ตัวนี้ก็สามารถพิมพ์ได้แล้วเร็วกว่าด้วย
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ซึ่งราคาเองก็ไม่ได้แพงกว่า L1800 มากเท่าไหร่
โอ้ยนิดหน่อยนิดหน่อยเลยครับผม
ครับ แล้วก็ระบบการทำงานทุกอย่างมันก็ทำให้เขาใช้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ
ครับ ก็ปริ้นนิ่งๆเลยครับไม่มีอะไรเลยเป็นระบบเหมือนเจ็ตทุกอย่าง
ใช่ครับ
ครับ
ตัวนี้เส้นเล็ก นะครับวิ่งลายเส้นก็สามารถเก็บรายละเอียดได้นะครับที่
อืม
ตากล้องเราซูมไปนะครับก็คือรายละเอียดเล็กๆพวกนี้
ครับ
เส้นเล็กๆเขาสามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้แม้แต่ตัวผิวหนังที่เป็นขรุขระ
ครับ ครับ
นะครับก็สามารถที่จะ พิมพ์เก็บรายละเอียดได้
ครับ ตัวหนังนี้นะครับจะมีความหนา
ครับ
0.5 มิล
ครับ
0.5 มิลแล้วเวลาเราพิมพ์ตัวดำเข้าไป
ครับผม
เอ้ยขอโทษครับพิมพ์สีเข้าไปบนหนังสีดำมันก็จะพองขึ้นมา
ใช่ครับอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วครับตัวหนังที่เวลาโดนแสงจะต้องมีการยืดตัวแล้วก็พองขึ้น
ใช่ ใช่มันก็จะดูมีมิติลอยขึ้นมา
ครับผม
แต่ว่าลอยขึ้นมาเองก็ยังไม่เตะหัวพิมพ์
ใช่ครับ
คือความคมก็ยังได้
ครับ
นะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกเราก็จะพยายาม หาตัววัสดุนะครับที่หลากหลายเพื่อจะทดสอบกับตัวเครื่องนะครับว่า สามารถที่จะปริ้นใส่เครื่องแล้วปริ้นได้นะครับ ให้ลูกค้าได้ใช้งานที่หลากหลายขึ้นวัสดุที่หลากหลาย โอ้ตัวเส้นเล็กแล้วก็คมสีสวย
ครับ คือล้อจับชุดนี้นะครับ ชุดเดียวกันกับ i 3,200ที่ใช้พิมพ์ DFT อยู่
ครับ
คือแบบ
ตัวจับจะหน้ากว้างใหญ่นะครับตัวนี้ล้อ
ยางจับเบ้อเร่อเลยครับ
ตัวล้อยางจะเป็นตัวหน้าใหญ่
แล้วไอ้ที่สำคัญใต้แกนที่เป็นล้อนั่นน่ะเป็นแกนตัวเลื่อนวัสดุ
ครับ ครับ
ตัวนั้นจะมีเขาเรียกว่าเป็นรอยสากเหมือนกับตัวกระดาษทรายเขาจะทำบั้งไว้
ครับ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จตัวงานแล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบการขูดเบื้องต้นนะครับว่าตัวงาน UV นั้น พิมพ์บนหนัง PU แล้วเนี่ยสามารถที่จะทนได้ไหมในการขูดนะครับ โอเคอันนี้งานก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับที่ขูดเบื้องต้นนะครับอันนี้ผมก็จะลองขูดที่ตัวหนังดูนะครับ อันนี้เราก็จะขูดเลยนะครับผม ตรงขอบนะครับขอบเล็กๆนะครับก็จากการขูดเบื้องต้นเนี่ย ตัว สียึดเกาะที่ตัวหนังเนี่ยยึดเกาะได้ดีนะครับผมก็ สามารถที่จะพิมพ์บนหนัง PU ได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการเทสทดสอบนะครับ
ครับ
ให้ลูกค้าได้ดูนะครับแบบเรียวๆเลย
ครับ ก็ความหลากหลายของเครื่องพิมพ์ DX11 UV
ครับผม
ถึงแม้จะตัวเล็กแต่ระบบเป็นแบบใหญ่
ใช่
แล้วก็รองรับความหนาหรือความหลากหลายวัสดุได้แบบเครื่องใหญ่
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าแน่นอนคือเครื่องแค่ A3 แต่ว่าเราไปผลิตงานที่แค่ 30 เซนเนี่ยไม่แพ้กับเครื่องใหญ่
ใช่ครับก็
ความกว้างงานก็มากขึ้น
พวกลูกค้าระดับที่ยังไม่ต้องที่ต้องเป็นที่ผลิตแบบ
ครับ
ใหญ่ๆนะครับตัวนี้สามารถที่จะรองรับได้อย่างที่บอกคือ
ครับ ครับ
มาแทนตัว L1800 ได้ไหมผมว่าตัวนี้ทดแทนได้เลย
ใช่ ยังมีเยอะอยู่นะครับที่ต้องการงานพิมพ์แค่
นะครับ ฮะ
A3 แต่ว่าต้องการความละเอียดสูงแบบ
ครับผม
L1800
ใช่ครับ
แล้วได้ต้องการหมึกเหมือน UV ได้ความหลากหลายที่มากขนาดนั้น
ใช่ครับพี่เนต
ยังมีความต้องการอยู่นะครับแล้วก็ความต้องการไม่ใช่คนใช้เครื่องนะ
ครับ
ลูกค้าของคนใช้เครื่องนั่นแหละที่มีความต้องการอยู่
ใช่ ยังต้องการในตลาดอยู่นะครับ
ใช่แล้วก็เปลี่ยนแบบบ่อยผลิตงานบ่อยครับก็เข้ามา test ได้ครับ
ใช่ครับ
ที่โชว์รูม Modify Ink ก็ตัวนี้ก็เป็นแม่ยานาง
ใช่ครับตัวโชว์ไม่ไปไหนอยู่นี่แหละครับ
ไม่ได้ไปไหนมาตัว อยู่นี่แหละ
ถ้าลูกค้าพร้อมก็ไป
โอเคครับแล้วไปเจอกันที่เมืองทองธานี
<laughs> ครับผม
วันที่ 28 ตัวนี้ก็ไปโชว์เหมือนกัน
ครับ ไปครับผม
แล้วก็เดี๋ยวมีพี่ใหญ่เขาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัว i302 ที่เป็น
ไอ 3,200
UV
ใช่ครับตัวนั้นที่จะพิมพ์ตัวหน้ากว้างนะครับให้ลูกค้าได้ดู
ไปคู่กัน โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ